เข้ามาปั้นตัวละครที่ยังปั้นไม่เสร็จอะไรเป็นต้นเงี้ยครับก็จะใช้เวลาค่อนข้างน้อยสำหรับใครที่แบบว่าไม่ได้มีเวลาจริงๆอาจจะต้องทำงานนะครับอาจจะไม่ว่าจะเป็นปฏิกิริยาอ่ะไม้อะไรต่างๆนะครับที่ได้ตัวละครมาเนี่ยก็สามารถใช้งานได้นะครับแรงมากๆเลยนะเรซินนะครับและการใช้งาน Primogem การใช้งาน artifact นะครับแตกต่างยังไงนะครับการใช้งาน artifact นะครับของผู้เล่นใหม่เนี่ยถ้าเกิดเรายังไม่ถึง Adventure Rank ที่ สี่สิบห้าสำหรับสายเปย์เกนชินผมขอเสนอบริการเติม Genshin Impact โดยใช้แค่ ยู ไอ ดี ของเพจพ่อมดเคลเวอร์เปย์โดยเพจเนี้ยเขาเติมโดยไม่ขอข้อมูลอะไรเลยนะทุกคน ไอ ดี Pass ก็ไม่ใช้นะใช้แค่ ยู ไอ ดี เท่านั้นนะครับปลอดภัยหายห่วง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ อย่างแน่นอนนะครับผมและตอนนี้ทางเพจพ่อมดเนี่ยเขาจัดโปรโมชั่นอยู่นะครับใครที่สนใจสามารถรีบไปตามได้ที่เพจพ่อมดที่ผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้ description เลยนะครับผมก็ในคลิปนี้นะครับก็ขอสวัสดีทุกคนก่อนเลยนะครับนะที่เข้ามารับชมกันนะซึ่งต้องบอกตามตรงนะครับในหัวข้อคอนเทนต์เนี่ยผมว่าเป็นอะไรที่น่าสนใจอยู่เหมือนกันนะครับในระดับหนึ่งเนาะตอนแรกเวลานั่งคิดคอนเทนต์อยู่เนี่ยก็ไม่รู้ว่าจะทำอะไรดีเหมือนกันแต่ผมรู้สึกว่าคอนเทนต์ส่วนนี้น่าจะเป็นประโยชน์แล้วก็ทำให้เราเห็นความแตกต่างกับ AR หรือว่า Adventure Rank เนี่ยของเพื่อนๆชาว Genshin Impact กันได้มากขึ้นนะครับไม่ว่าจะเป็นผู้เล่นใหม่นะครับที่เพิ่งเริ่มเล่นในปัจจุบัน หรือไม่ว่าจะเป็นผู้เล่นเก่านะครับที่เล่นมาอย่างยาวนานแล้วเนี่ยฮะซึ่งเนื้อหานะครับที่ผมจะนำเสนอในวันนี้นะครับมันจะเกี่ยวกับประมาณว่าผู้เล่นเริ่มต้นเนี่ยถึงกลางๆนะครับผมจะใช้คำว่า AR หนึ่งเนาะเป็นตัวแทนนะครับจะได้ดูแบบกลมๆง่ายๆดีนะครับแล้วก็ AR หกสิบนะครับจะแทนผู้เล่น AR สูงเนาะซึ่งคำนิยามผมเนี่ยขอให้ Adventure Rank มากกว่า ห้าสิบ บวกขึ้นไปหรือว่ามี Artifact มีอะไรที่แบบใช้งานดีๆในระดับหนึ่งแล้วได้เนี่ยผู้เล่น AR สูงแล้วกันนะครับเนาะประมาณ ห้าสิบ ห้าสิบห้า ก็ได้แล้วแต่ว่าเพื่อนๆเนี่ยจะให้คำจำกัดความประมาณไหนเนาะแต่ส่วนผมเนี่ย AR หนึ่งนะครับจนถึง AR สี่สิบห้า ราวๆเนี่ยครับเป็นผู้เล่นเริ่มต้นผู้เล่นใหม่เลยนะครับหรือระดับกลางๆเนาะส่วนถ้าเกิด AR ห้าสิบ ห้าสิบห้า จนจะถึง หกสิบ แล้วเนี่ยผมขอใช้คำว่าผู้เล่นระดับสูง AR สูงหรือผู้เล่นเก่าแล้วก็แล้วกันนะครับเนาะถือว่าเราจะได้เข้าใจกันง่ายๆส่วนใครจะจำกัดความแบบไหนเนี่ยก็เป็นรายละเอียดอีกเรื่องหนึ่งนะครับผมซึ่งเนื้อหาในวันนี้เนี่ยเรามาดูความแตกต่างกันดีกว่านะครับว่ามันมีความแตกต่างกันยังไงนะครับระหว่างผู้เล่นใหม่กับผู้เล่นเก่าในเกม Genshin Impact นะครับแต่ละคนเนี่ยเล่นเกมแตกต่างกันยังไงมีการทำงานยังไงมีการเล่นยังไงมีการใช้ artifact ใช้ทรัพยากรอะไรยังไงเนี่ยผมก็จะมานำเสนอให้ดูกันในวันนี้เลยนะครับก็จะเป็นยังไงเรามาดูกันเลยดีกว่านะก็ในส่วนแรกนะครับก็จะเป็นผู้เล่นระดับเริ่มต้นนะครับจนถึงระดับกลางๆเลยเนาะก็คือเล่นมาได้ระยะหนึ่งแล้วนะครับหรือว่าพักหนึ่งแล้วเนี่ยแต่ยังคงไม่นานพอนะครับเนาะเล่นได้สักพักนึงอยู่เลยนะครับเพื่อนชวนเล่นนะครับหรือใครชวนเล่นอะไรเงี้ยเป็นต้นเนาะซึ่งผมจะมาอธิบายให้ฟังนะครับว่ามีพฤติกรรมการเล่นแบบไหนนะครับหรือมีรูปแบบการเล่นยังไงแต่ต้องบอกแบบนี้ก่อนนะครับจะไม่รวมผู้เล่นเก่านะครับที่เล่นแบบนานแล้วหรือว่าเคยเล่นแล้วเนี่ยแต่มาเริ่มเล่นใหม่ในหัวข้อนี้นะครับเนาะก็คือหมายถึงผู้เล่นใหม่ๆจริงๆเลยที่ไม่เคยเล่นเกมนี้มาก่อนแล้วก็ได้เข้ามาเล่นในระยะหนึ่งแล้วนะครับซึ่งต้องบอกแบบนี้ก่อนนะครับในส่วนตัวเนี่ยที่ผมผ่านเข้ามานะครับหรือว่าเริ่มเล่นใหม่ๆเลยเนี่ยผมไม่ค่อยรู้เรื่องอะไรในเกมนี้นะครับค่อนข้างที่จะเข้าใจยากในบางระบบเนาะถึงแม้ปัจจุบันเนี่ยจะค่อนข้างเข้าใจในระดับหนึ่งแล้วเถอะนะครับแต่ว่าในอดีตเนี่ยผมไม่เข้าใจเลยปฏิกิริยาธาตุการเดินเกมการวางตัวการจัดการทรัพยากรผมไม่รู้เลยนะครับในสมัยก่อนเนาะก็ค่อนข้างทำตัวพังมาค่อนข้างเยอะนะครับในสมัยอดีตโดยเริ่มต้นนะครับผู้เล่นใหม่ก็จะไม่ได้จริงจังมากนะนะครับไอ้คำว่าจริงจังเนี่ยหมายถึงการแบบเข้ามาแล้วมาจริงจังเรื่องของข้อมูลมาจริงจังในส่วนการปั้นตัวละครนะครับมาจริงจังในส่วนของการแบบว่ารีดประสิทธิภาพสูงสุดของ ไอ ดี คือฉันต้องแบบเป็น number one ของ Genshin Impact ฉันต้องรีดทรัพยากรให้หมดฉันต้องใช้งานอะไรให้คุ้มค่าเนี่ยผมเชื่อว่าคนที่เข้ามาเล่นเกมนี้ใหม่ๆเนี่ยส่วนใหญ่จะไม่ได้มองถึงมุมนี้นะครับส่วนใหญ่ก็จะเข้ามาอ๋อหาเล่นเกมแนว Open World หน่อยสิมีเกมตัวละครน่ารักน่ารักไหม อยากมาเดินเล่นอยากมาเก็บกล่องอยากมาเอออยากมาตี monster นะครับอยากมาเดินโลกนะครับอยากมาเล่น quest อยากมาอ่านเนื้อเรื่องเป็นหลักเนาะส่วนตัวผมเชื่อว่าโดยส่วนมากจะคิดแบบนี้นะครับแต่ส่วนน้อยก็อาจจะมีแหละเนาะนี่ก็เป็นพฤติกรรมแรกๆนะครับบางวันก็อาจจะเข้าบ้างไม่เข้าบ้างหรือถ้าเล่นติดลมเนี่ยก็คือจะเข้าทุกวันเลยนะครับเพราะอยากเล่นอยากดูเนื้อเรื่องอย่างนี้เป็นต้นเนาะสมัยผมเล่นใหม่ผมบอกผมติดเกมนี้มากนะครับเล่นแบบโหแบบติดเกมมากนะครับตอนนั้นของ Genshin Impact นะครับสนุกจริงๆนะครับตรงส่วนที่ต้องบอกแบบนี้เลยนะครับส่วนใหญ่ผู้เล่นใหม่เนี่ยก็อาจจะไม่ได้แบบเคร่งเครียดอะไรกับเกมนี้มากนะครับก็เล่นสนุกสนุกเนาะแล้ว AR หกสิบ ล่ะหรือว่าผู้เล่นในระดับที่เล่นมานานพอสมควรแล้วเนี่ยนะครับเขามีความรู้สึกแตกต่างกันยังไงบ้างเนาะโดยส่วนตัวนะครับตอนนี้ผมก็มาถึงในระดับที่ค่อนข้างเรียกว่าระดับสูงแล้วแหละนะครับหรือว่าเล่นมานานแล้วดีกว่าเนาะก็แบบเป็นผู้อาวุโสค่อนข้างเข้าใจเนื้อหาของเกมในระดับหนึ่งแล้วนะครับว่าเออมันเป็นอย่างไรบ้างนะครับหรือว่าเราควรเล่นยังไงนะครับจัดการของยังไงยังไงบ้างนะครับก็พอเข้าใจละผู้เล่นนะครับ Adventure Rank ที่สูงขึ้นมาหน่อยจนเล่นในทุกวันนี้นะครับมันก็จะมีหลายสายนะครับไม่ว่าจะเป็นสาย casual นะครับนะเล่นเพลินๆนะครับทุกวันนี้ต่อให้ไม่มีอะไรทำแล้วก็ยังจะเล่นเพลินๆอยู่ดีนะครับหรือจะเป็นผู้เล่นสาย damage สายจริงจังนะครับสาย Abyss อะไรเงี้ยครับผมเนาะใครเป็นผู้เล่นใหม่มาฟังก็ไม่ต้องงงเนาะ Abyss คืออะไรนะครับ Abyss ก็เหมือนว่าเป็น dungeon hard high นะครับที่ให้สู้มอนระดับที่ยากขึ้นไปเรื่อยๆนะครับเนาะแล้วก็ให้ Primogem เรามาเป็นของตอบแทนนั่นเองนะครับตรงส่วนนี้เนี่ยก็สามารถไปหาศึกษากันเพิ่มเติมได้นะครับผู้เล่นระดับสูงนะครับก็ต้องการความท้าทายนะครับในจุดที่เกมเนี่ยให้ไม่ได้นะครับอยากจะปั้นตัวละครให้เก่งนะครับมองในส่วนของประสิทธิภาพมองในส่วนของ meta ต่างๆนะครับเพื่อที่จะเล่นออกมาได้ดีที่สุดนะครับแล้วก็ตอบโจทย์ความทะเยอทะยานของตนนะครับที่รู้สึกว่าทางเกมเนี่ยให้ไม่ได้นะครับซึ่งผมก็อาจจะแบบโอ๊ย quest นี่มันเล่นง่ายไปก็อยากจะเล่นให้ยากขึ้นอะไรเงี้ยเป็นต้นนะครับก็อยากจะหาวิธีที่มันแบบว่าทำให้สนุกมากขึ้นนะครับอันนี้ก็เป็นผู้เล่นโดยส่วนใหญ่เนาะถ้าพูดคำนี้ดีกว่านะครับแต่ว่าไม่ได้ fix ว่าทุกคนจะต้องเล่นแบบนี้นะครับดังนั้นเนี่ยผู้เล่นระดับสูงนะครับหรือว่าผู้เล่นที่เล่นมานานแล้วนะครับหรือ Adventure Rank สูงๆเนี่ยก็จะมีวิธีการที่แตกต่างกันไปนะครับแต่ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยจะค่อนข้างเป็นอิสระนะครับจะเล่นโดยที่แบบว่าจะมีแนวทางเป็นของตัวเองนะครับก็คือจะเล่น Abyss นะครับก็จริงจังไปเลยนะครับจะลง casual ก็เล่นเพลินๆไปเลยไม่สนใจก็คือไม่สนใจอะไรครับด้วยเกมเกมนี้นะครับเป็นเกม Open World นะครับดังนั้นรายละเอียดมันก็จะเป็นประมาณนี้นะครับเนาะผู้เล่นเริ่มต้นนะครับก็อาจจะไม่ได้จริงจังอะไรมากมายนะครับเนาะถ้าชอบก็คือเล่นเพราะอยากเล่นนะครับเล่นเพราะอยากเล่นเล่นเพราะติดเล่นเพราะอยากจะผจญภัยอะไรอย่างนี้เป็นต้นเนาะส่วนผู้เล่นที่เล่นนานๆแล้วเนี่ยจะพอเข้าใจอะไรแบบโดยรวมแล้วแต่ก็ยังคงรอเนื้อเรื่องนะครับรออะไรต่างๆ หรือระบบเกมใหม่ๆเข้ามาเหมือนกันนะครับแต่โดยส่วนใหญ่อะไรที่รู้หมดแล้วเนี่ยก็อาจจะเบื่อนะครับอาจจะไม่ได้เข้าบ้างเข้าบ้างก็เป็นเรื่องปกตินะครับผมเนาะก็มาถึงใน topic ของเรานะครับว่าผู้เล่นระดับเริ่มต้นนะครับกับผู้เล่นเก่าแล้วเนี่ยมันมีความแตกต่างกันยังไงนะครับในการเล่น Genshin Impact เนาะซึ่งผมแบ่งออกมาได้ สาม ประเด็นนะครับประเด็นแรกนะครับก็คือเวลาในการเล่น Genshin Impact นั่นเองนะครับเวลาในการเล่นเนี่ยก็หมายถึงว่าเวลาที่เราเนี่ยทุ่มเทให้กับเกมนะครับผู้เล่นบางคนนะครับต่อให้เป็นจะ rank สูงแล้วเนี่ยก็ยังจะเข้าไป on เกมทิ้งไว้หรืออะไรเงี้ยก็มีนะครับแต่ผมจะพูดถึงโดยส่วนใหญ่นะครับว่ามีพฤติกรรมการเล่นแบบไหนเป็นหลักเนาะซึ่งผู้เล่นใหม่นะครับนะโดยส่วนมากแล้วเนี่ยจะให้เวลากับเกมนี้ค่อนข้างเยอะนะครับก็รู้สึกว่าอยากจะให้เวลากับเกมนี้มากขึ้น อยากเคลียร์ quest นะครับอยากเลื่อน rank ไวๆนะครับอยากได้ตัวละครตัวอวยนะครับอยากฟาร์ม map อยากอะไรให้มัน ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับหรืออยากจะ อยากสำรวจเรื่องราวต่างๆ อยากรู้เนื้อเรื่องเนี่ยก็พยายามเล่นหามรุ่งหามค่ำนะครับอยากรู้ว่าจะเป็นยังไงเป็นต้นเนาะนี่คือผู้เล่นใหม่ที่เข้ามาเล่นนะครับก็จะให้เวลาหรือว่า spend time กับเกมนี้ค่อนข้างเยอะนะครับเนาะรู้สึกว่าให้ใจกับเกมนี้เนาะมากขึ้นนะครับเนาะผู้เล่นใหม่ๆนะครับก็จะรู้สึกว่านั่นแหละตัวเองอยากใช้เวลากับเกมนี้ค่อนข้างเยอะนะครับเนาะทั้งการฟาร์ม map เนาะการเก็บของการอยากปั้นตัวละครให้เก่งขึ้นอย่างเงี้ยผมเชื่อว่าผู้เล่นใหม่ๆนะครับรวมถึงผมเองในอดีตเนี่ยก็จะใช้เวลากับเกมนี้ค่อนข้างเยอะนะครับใครที่เข้ามาเล่นใหม่เนาะส่วน Adventure Rank หกสิบนะครับหรือผู้เล่นที่เล่นมานานแล้วเนี่ยหรือว่าแบบ ห้าสิบห้า บวกหรืออะไรก็ตามนะครับเนาะถ้าในบางวันเนี่ยก็อาจจะเข้ามาแค่เคลียร์เรซินนะครับเข้ามาเล่น quest ประจำวันนะครับเนาะเข้ามาปั้นตัวละครที่ยังปั้นไม่เสร็จอะไรเป็นต้นเงี้ยครับก็จะใช้เวลาค่อนข้างน้อยสำหรับใครที่แบบว่าไม่ได้มีเวลาจริงๆอาจจะต้องทำงานนะครับอาจจะต้องอะไรเงี้ยเป็นต้นนะครับไม่ได้ว่างมากเนี่ยอย่างน้อยก็เข้ามานะครับเนาะแต่ว่าก็จะไม่ได้ให้เวลาเยอะเหมือนช่วงแรกๆนะครับที่แบบว่ามันมีอะไรให้ทำเยอะนะครับเนาะหลังๆคือมันก็ไม่ค่อยมีละนะครับ quest ก็หมดนะครับเนาะกิจกรรมประจำ patch หมดแล้วก็ไม่มีอะไรทำแล้วอะไรครับซึ่งมันแตกต่างกับผู้เล่นใหม่ที่มีอะไรแบบนี้ให้ทำเยอะนะครับดังนั้นเนี่ยผู้เล่นที่ Adventure Rank สูงๆแล้วนะครับโดยส่วนมากเนี่ยก็อาจจะไม่ได้ให้เวลากับเกมนี้มากสักเท่าไหร่เนาะก็จะมีเกมอื่นนะครับที่แตกแยกย่อยออกไปอีกนะครับที่เล่นควบคู่กันไปด้วยนะครับนะแล้วก็ให้เวลาบางส่วนกับเกมนี้ในเวลาที่แบบว่ามีการ re-patch เข้ามาใหม่นะครับหรือมีกิจกรรมเข้ามาใหม่เป็นต้นนะครับนะก็ในประเด็นที่สองนะครับก็คือการปั้นตัวละครนั่นเองนะครับการปั้นตัวละครระหว่างผู้เล่นใหม่ที่เพิ่งเข้ามาเล่นนะครับหรือว่าเล่นมาช่วงกลางๆเกมแล้วเนี่ยก็จะมีความแตกต่างกันกับผู้เล่นที่เล่นมานานแล้วนะครับนะสำหรับผู้เล่นใหม่นะครับที่เข้ามาเล่นเกมนี้นะครับผมแนะนำว่าให้คุณหาตัวละครสักตัวหนึ่งเนี่ยที่เอามาแบกคุณได้ในระดับหนึ่งก่อนนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวละครที่อยู่ในเมืองมอนสเตดหรือเย่นะครับที่คุณสามารถเคลียร์ quest เคลียร์อะไรไปถึงนะครับเนาะให้มันสามารถแบกคอนเทนต์คุณได้นะครับแต่ไม่ต้องจริงจังขนาดนั้นนะแค่พอผ่านคอนเทนต์พอเล่นอะไรได้ก็พอนะครับซึ่งผู้เล่นแรกๆเนี่ยส่วนใหญ่จะเล่นเป็นทีมปฏิกิริยาธาตุกันนะครับไม่ว่าจะเป็นปฏิกิริยาอ่ะไม้อะไรต่างๆนะครับที่ได้ตัวละครมาเนี่ยก็สามารถใช้งานได้นะครับแรงมากๆเลยนะส่วนใครที่เล่นมาในระดับหนึ่งแล้วเนี่ยการปั้นตัวการปั้นอะไรมันจะแตกต่างกันนะครับผู้เล่น Adventure Rank สูงๆแล้วเนี่ยเขาจะปั้นตัวละครอะไรก็ได้นะครับที่เขาอยากจะปั้นแล้วนะครับเพราะว่าตัวละครที่สามารถใช้แบกคอนเทนต์ได้แล้วนะครับมันมีครบถ้วนหมดแล้วเนาะการลง Abyss นะครับการผ่านกิจกรรมการเคลียร์ quest นะครับการเล่นอีเวนต์ต่างๆหรืออะไรก็ตามนะครับมันครบถ้วนครอบคลุมไปหมดแล้วนะครับดังนั้นเนี่ยการที่ Adventure Rank สูงๆจะปั้นตัวละครอะไรก็ได้นะครับมันก็เป็นสิ่งที่สามารถทำได้นั่นเองนะครับหรือไปเห็นผู้เล่น Adventure Rank สูงๆเนี่ยอย่าไปทำตามนะครับไม่ใช่ว่าเราทำไม่ได้แบบผิดเลยนะครับแต่แค่คุณเนี่ยจะเติบโตในส่วนของการปั้น ไอ ดี เนี่ยได้ช้าลงนะครับเพราะว่าคุณอยากปั้นตัวนู้นตัวนี้นะครับปั้นไปทั่วนะครับแล้วไม่มีตัวไหนแบกคอนเทนต์ได้สักตัวอะไรอย่างนี้ครับมันค่อนข้างที่จะลำบากนะครับดังนั้นเนี่ยให้คุณหาตัวละครที่คุณคิดว่าคุณมั่นใจจะอยู่กับตัวนี้ได้ในระดับหนึ่งเนี่ยหรือรู้สึกว่าไปดูไกด์ดูอะไรมาช่องไหนแนะนำมาอะไรแล้วเนี่ยรู้สึกว่ามันค่อนข้างที่โอเคนะครับตอบโจทย์เนี่ยคุณก็ให้ปั้นตัวนั้นให้แบบแบกได้ในระดับหนึ่งก่อนนะครับและที่เหลือเนี่ยคุณก็ทยอยทยอยทยอยปั้นเอาก็ได้นะครับดังนั้นตรงนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับที่มีความแตกต่างกันนะครับก็คือในเรื่องของการปั้นตัวละครนั่นเองนะครับนะแล้วก็ในประเด็นสุดท้ายนะครับประเด็นที่สามเนาะก็คือการใช้งานทรัพยากรใน ไอ ดี นั่นเองนะครับตรงส่วนนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นข้อที่มีความจำเป็นมาก มากๆเลยนะครับนะถือว่าเอามาฟังกันเพื่อเป็นความรู้นะครับมาฟังกันเพื่อแบบว่าเป็นแนวคิดอะไรต่างๆก็แล้วกันนะครับนะการใช้งานทรัพยากรเนี่ยโดยเบื้องต้นแล้วเนี่ยเพื่อนๆจะใช้งานอย่างไงมันก็ไม่ได้ผิดนะครับแต่ถ้าเกิดเราบริหารจัดการและวางแผนได้ดีในระดับหนึ่งเนี่ยนะครับการปั้น ไอ ดีของเราเนี่ยก็จะเป็นไปได้อย่างรวดเร็วนะครับและมีประสิทธิภาพนั่นเองเนาะซึ่งหลักๆเลยนะครับมันจะมีการใช้ artifact เนาะการใช้งานเรซินนะครับและการใช้งาน Primogem การใช้งาน artifact นะครับแตกต่างยังไงนะครับการใช้งาน artifact นะครับของผู้เล่นใหม่เนี่ยถ้าเกิดเรายังไม่ถึง Adventure Rank ที่ สี่สิบห้านะครับไม่จำเป็นต้องจริงจังเลยนะครับเราก็แค่เล่นไปนะครับมีอะไรก็ใส่ไปนะครับให้มันตรงกับออฟตัวละครก็พอนะครับไม่ต้องไปเฟ้นไม่ต้องไปพยายามหามันนะครับไม่ต้องไปใส่อะไรให้มันจริงจังมากนะครับแค่มันตีมอนตีอะไรตายนะครับแล้วผ่านคอนเทนต์ได้ก็เพียงพอแล้วนะครับไม่ต้องไปจริงจังขนาดนั้นเนาะส่วนผู้เล่นเก่าหรือว่าผู้เล่นที่เล่นมานานแล้วเนี่ยเขาก็จะหา artifact ที่ออฟดีๆออฟสวยๆนะครับเพราะว่าจะปั้นตัวละครตัวนั้นเนี่ยแบบจริงจังมากขึ้นหรือเอาไปใช้งานที่แบบว่ามีทางเลือกมากขึ้นนั่นเองนะครับตรงส่วนนี้เราไม่จำเป็นต้องทำตามนะครับเนาะอีกข้อแตกต่างเลยครับก็คือการใช้เรซินนั่นเองนะครับการใช้เรซินเนี่ยสำหรับผู้เล่นใหม่นะครับก็จะไปฟาร์มบอสรายสัปดาห์นะครับผมฟาร์มปั้นตัวละครนะครับไม่ว่าจะเป็นสมุดเลื่อนขั้นนะครับตัวละครต่างๆนะครับการฟาร์มมอร่านะครับการอัพอาวุธอย่างเงี้ยครับเป็นต้นเนาะส่วนผู้เล่นเก่านะครับถ้าเกิดมันมาถึงจุดจุดหนึ่งแล้วจริงๆเนี่ยสิ่งที่เราจะลงกันต่อไปนะครับก็จะมีแค่ artifact เป็นหลักที่เราพยายามฟาร์มนะครับแล้วก็หากันต่อไปเนาะส่วนถ้าเกิดมีตัวละครอื่นๆเข้ามาเนี่ยผู้เล่นเก่าก็จะเอาเรซินเนี่ยไปปั้นตัวละครด้วยเช่นเดียวกันนะครับนะตรงส่วนนี้ก็มีความแตกต่างไม่มากแต่ถ้าเกิดให้มองความแตกต่างจริงๆแล้วเนี่ยครับก็จะเป็นอย่างที่ผมบอกเลยนะครับเนาะผู้เล่นใหม่เนี่ยก็จะเป็นอีกรูปแบบหนึ่งนะครับผู้เล่นเก่าก็จะเป็นอีกรูปแบบหนึ่งนะครับที่เขามองเห็นในส่วนการฟาร์ม artifact เป็นหลักเนาะซึ่งมันแตกต่างกับผู้เล่นใหม่นะครับที่เราจะเอาไปฟาร์มในส่วนของทรัพยากรที่มันมีความคุ้มค่ามากกว่านะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของการตีบอสหรือต่างๆที่ผมพูดมาเป็นต้นนะครับตรงส่วนนี้มันก็จะคุ้มค่ากว่านั่นเองนะครับนะก็ส่วนที่สามนะครับการใช้งาน Primogem นะครับผู้เล่นใหม่ที่เข้ามาเล่นนะครับเนาะก็จะมี Primogem นะครับให้เก็บค่อนข้างเยอะนะครับมีกิจกรรมมีกล่องนะครับมีอะไรให้ฟาร์มค่อนข้างเยอะนะครับซึ่งแตกต่างจากผู้เล่นที่เล่นมานานแล้วนะครับเพราะเขาจะเก็บกล่องนะครับหรือว่าเคลียร์ quest เคลียร์อะไรไปหมดแล้วนะครับดังนั้นเนี่ยมันจะไม่เหลืออะไรให้ทำแล้วนะครับเว้นแต่ว่าจะมีการ re-patch นะครับหรือมีการอัปเดต patch ใหม่มาเนี่ยผู้เล่นเก่าก็จะมีอะไรให้เล่นบ้างนะครับแต่แน่นอนมันแตกต่างกันอยู่แล้วนะครับเนาะช่วงแรกๆเนี่ยคุณจะหา Primogem ได้ค่อนข้างเยอะเลยนะครับแต่พอไปในระดับหลังๆหรือว่าเล่นไปนานแล้วเนี่ยจะรู้สึกว่ามันเก็บค่อนข้างยากขึ้นนะครับดังนั้นเนี่ยผมขอกำชับผู้เล่นใหม่ในระดับหนึ่งเลยนะถ้าเกิดว่าไม่คิดจะเติมจริงๆเนี่ยผมอยากให้คุณใช้งานให้คุ้มค่าจริงๆนะครับเพราะมันหายากพอสมควรเนาะช่วงแรกอาจจะโอ้ยรู้สึกสบายแหละมันหาง่ายมันมีเยอะแยะไปหมดเปิดไหนก็มีแต่กล่องมีแต่กล่องเนี้ยแต่พอเล่นไปนานๆนะครับจะรู้สึกว่าโอ้ยหายากจังว่าอะไรเงี้ยนะครับเป็นต้นเนาะการใช้งาน Primogem เนี่ยมันก็จะแตกต่างกันเองนะครับเพราะว่าผู้เล่นใหม่เนี่ยสามารถใช้งานได้นะครับเนาะไม่ได้มีข้อจำกัดขนาดนั้นนะครับแต่ผู้เล่นเก่าที่เป็นสายฟรีจริงๆเนี่ยอาจจะมีข้อจำกัดในการใช้งานในการกดตัวละครนะครับอาจจะต้องคิดดีๆเลยนะครับรวมถึงวิธีการได้รับ Primogem นะครับทั้งสอง Adventure Rank เนี่ยก็มีความแตกต่างกันเช่นเดียวกันนะครับเนาะตรงส่วนนี้นะตรงข้อนี้มันอาจจะแตกต่างกันไม่มากแต่มันแตกต่างกันเล็กน้อยจริงๆนะครับแต่ก็อยากเอามาเป็น topic นะเผื่อผู้เล่นใหม่เข้ามาฟังจะได้รู้ว่า Primogem เนี่ยหลังๆเนี่ยมันก็หายากนะครับสำหรับใครที่ไม่ได้เติมนะครับผมนะผมแค่อยากแสดงให้เห็นว่าผู้เล่นนะครับที่เริ่มต้นเล่นใหม่ๆนะครับมีความรู้สึกอย่างไงนะครับหรือมีวิธีการอย่างไงเป็นต้นเนาะ Adventure Rank สูงๆเนี่ยเขาทำอะไรกันนะครับเนาะจะได้เล่นๆเล่นๆนะครับรีบๆเล่นมาถึงกันสักทีนะครับจะได้มานั่งเบื่อด้วยกันนะ หยอกหยอกหยอกไม่ใช่นะครับนะเอาเป็นว่านั่นแหละนะครับอยากให้เห็นว่ามันมีความแตกต่างกันยังไงก็เท่านั้นเองนะครับซึ่งผมเชื่อว่ามันมีความแตกต่างมากกว่านี้อย่างแน่นอนนะครับเพื่อนๆคนไหนนะครับที่มีความคิดเห็นเนี่ยสามารถพิมพ์เพิ่มเติมได้เลยนะครับผู้เล่นใหม่เนี่ยเขาจะได้ไปอ่านกันนะครับว่าโอ้ยมีความคิดเห็นอย่างนั้นครับไม่ต้องอายที่จะคอมเมนต์นะครับการคอมเมนต์มีผลดีต่อผมมากๆเลยนะครับทำให้คลิปเนี่ยมี engagement ที่ดีขึ้นและสามารถทำให้คนอื่นเนี่ยได้เห็นคลิปนี้มากขึ้นนะครับแล้วก็ผู้เล่นใหม่นะครับจะได้เข้ามาอ่านในส่วนของคอมเมนต์ของคุณมากขึ้นนั่นเองนะครับถ้าเห็นว่ามีประโยชน์ก็ฝากแชร์ให้คนอื่นด้วยก็แล้วกันนะครับและรายละเอียดอื่นเนี่ยก็สามารถแนะนำผมได้นะครับก็ในคลิปนี้นะครับเนื้อหาก็มีประมาณนี้นั่นเองนะครับก็ลาไปก่อนเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ก็บ๊ายบายนะครับ